ไปเก็บได้อยู่เด้ อาหารบุญนำแน่ มีค่าแต่หลอก แต่เล่นได้ก็บ่ทา เมื่อมีโอกาสเฮ็ดบุญไปนำ เดี๋ยวหน่อยหรือหลายก็บ่เป็นหยัง ก็ได้เฮ็ดบุญทาน บุญภายนอกเฮ็ดได้บ่ยาก ศีลก็เฮ็ดได้ ภาวนาก็เฮ็ดได้ ง่าย ภาวนานี่แฮ่งง่าย นั่งอยู่ซื่อก็ได้ ย่างไปย่างมาก็ได้ สวดมนต์เฉย ภาวนา เดินจงกรม ทำเพียร บ่ต้มหาแกงหยัง บ่หิว แฮ่งบ่หิว ไป อิ่มธรรมะ อิ่มบุญ บ่หิวบ่ฮ้อนหยังเลย ว่าได้ภาวนาได้ มันเป็นบุญ บุญขั้นสูงกว่าแนวอื่น เฮ็ดน้อยๆ มันก็ได้หลายซั่นนะ เปรียบเทียบกันบุญทานกับบุญภาวนานี่ โอ้ย มา 10 ล้อหนึ่ง เอาคืนหนึ่งก็ได้หลายกว่าเด้ ไปบวชจังซี้นะ อาจารย์ก็เฮ็ดนำ เฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดเอานำแหน่จังซี้นะ เฮ็ดนำแหน่จักหน่อย บุญภาวนานี่เฮ็ด มันสิเกิดปัญญา มีปัญญามันถูกต้อง ปัญญาจะได้มันดี มันสิฮู้เองมัน พุทโธนี่เพิ่นสิบอก พระพุทโธนี่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นบอก ผู้ใดเว้าอยู่ประจำนี่สิฮู้สิตื่นสิเบิกบาน ฮู้ในทางที่ถูกต้อง ฮู้ผิดฮู้ถูก ฮู้อันใดอันใดสิลงทุน อันใดสิเป็นหยังเป็นหยัง มันสิกำหนดฮู้ได้เลยนะ เพราะว่าพุทโธมันเป็นซี้เองเพิ่นนะ แต่คนบอกว่าพุทโธ ขาพุทโธนี่ จักสิปัญญามันบ่ฮู้ถูกทาง ฮู้มีอยู่แต่ว่ามันไปบ่ถูกทางนะ ผิดพลาดหลายนะ มันเป็นจั่งใด เพราะปัญญาบ่รู้บ่ตื่นบ่เบิกบาน ปัญญาทางโลกนะ ว่าง่าย ปัญญาทางโลกมันก็ไปตามโลกนะ โลกมันก็มีแต่ความผิดพลาดหลาย มีความทุกข์หลายนะ ไปตามโลกนี่เพราะว่าหยัง มันปัญญาบ่ออกจากทุกข์เด้ ปัญญาก็ไปหาทุกข์คือเก่า แล่นวนเวียนอยู่หั่น แฮ่งเพิ่มเติมเข้าไป ว่าแต่สิได้ มันทำบ่ได้เทื่อ แล่นนำอยู่ตลอด อันใดก็ได้ แล่นนำอยู่ตลอด มันก็ไปบ่ได้
ลืมโทรศัพท์
ถ้าผู้ใดปัญญา สร้างปัญญาคือภาวนานี่ก็ดีไป สามารถที่แก้ไขได้ มียากมีง่ายปานใด มีขวากหนาม มีแนวขวางกั้นหลายปานใด อุปสรรคหลายปานใด ตัวนี้สิแก้ปัญหาได้ แต่ว่าถ้าบ่มีปัญญา มีพุทโธนี่ แก้ปัญหายากนะ แก้ตัวเองมันยังแก้ยาก แก้ผู้อื่น ไปแก้ผู้อื่นอีก เนี่ยที่ความทุกข์หลาย แต่แก้เจ้าของยังแก้บ่ถูกอยู่ จักสิเอาไปไส จักสิเป็นจั่งใดซั่นนะ ปัญญามันบ่มี ปัญญามันหน่อยสินะแก้บ่ได้ จังซั่นก็ คนมากก็ ให้ไปแก้ให้คันคนบ่มีปัญญา เถียงกันอยู่กับผัวกับเมียกับลูกตีกันก็ให้ผู้ใหญ่กำนัน ผู้ใหญ่บ้านมาตัดสินให้นะไปผิดไปเดี๋ยวโอ้ยนั่นมันแก้บ่ได้แก้ครอบครัวแก้ตัวเองบ่ได้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นมาบ่ได้แต่แก้บ่ตรงจุดนะ มันก็เลยมีเรื่องเล่ากัน มี ความทุกข์เกิดขึ้นมาหลายๆอย่างนั่นคือว่า คนบ่ได้สร้างปัญญาสร้างภาวนา ถ้าคนสร้างภาวนานี่ ปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนั่นนี่นี่ค้าไป เดี๋ยวสิแก้ได้เองเพราะมีปัญญา แก้แล้วมันก็ถูกจุดนะแก้ได้ง่ายบอกง่ายนะคนมีปัญญาบ่ได้ทุกข์ยากลำบาก ใจตัวผู้อื่น มาสั่นเฮามาเฮ็ดมาสร้าง นี่ก็แสดงว่าเฮามาเติม เฮามาเติมเฮามาสะสมเฮามา เพิ่มเฮามาต่อยอดบุญเฮาไว้ เฮาเฮ็ดมาลางเทื่อมันก็หลายมื้อหลายเว็นอยู่บ่ได้เฮ็ดบุญ หรือเฮ็ดก็เล็กน้อยเฮ็ดไปนำต่าง บ่ดีไปนำผิดศีลไปนำสินะมันก็เลย มืดดำไปเรื่อย ความคิดปัญญาหยังต่างๆมาเติมบัดมาสร้างต่อ ยอดมันก็หดลงบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ยอดมันก็บ่ไปบ่มาบ่งามบ่ใหญ่บ่ยาว บ่ออกดอกบ่ออกหมากออกผลจังซี่นะผู้ใดดูขยันเฮ็ด สร้างปัญญาสร้างทานศีลทานภาวนานี่แสดงว่ามาสร้างปัญญามาต่อยอดของเจ้าของ ทางที่จะไปให้ยอดยืดยาวไปเรื่อยโป่งไปเรื่อย งามไปเรื่อยใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นมันบัด ปลูกไปแล้วมันก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นมันแสดงว่ายอดมันสิขึ้น ปุ๋ยก็ใส่ฝุ่นใส่ลกหญ้าเฮ็ดภาวนาเดินหยังต่างๆยอดงามผู้นั้นยอดงาม ยอดดีแล้วก็ไปเรื่อยๆบ่สุดนะยอดนะบ่สุด บุญบ่สุดนะบ่ง่ายก็บ่ได้บ่เฮ็ดนี่บุญสุดแล้วเบิดบุญคือกันแล้วบัดนี้ยอดสุดตายอยู่หั่นแล้วแดงๆอยู่หั่นแล้วก็แม่นต้นไม้ก็บ่ต่อยอดจักเทื่อปุ๋ยบ่ใส่หญ้าบ่รก แมงไม้บ่เบิ่ง เฮ็ดบ่ทำเพียรบ่ง่ายซะ คันแม่นว่าภาวนาคันแม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ไปเฮ็ดหุ่นนะบ่ง่ายบ่ได้บ่ได้คนบ่ดูแลมันเจ้าของบ่ดูแลเขาเจ้าของปาทิ้งไปเลยหญ้าท่วมบาดนี้ แล้งจังซั่นนะก็เลยมันบ่ได้งามบัดผลลัพธ์ก็บ่ได้กับมันนั่นล่ะคือผลลัพธ์ในการ ในตัวเขาเองนั่นล่ะบ่มีผู้อื่นดอกเขาต้องเฮ็ดนะหน้าบุญเรามันต้องเฮ็ดเฮ็ดจังไดมันสิงามเฮ็ดจังไดมันสิแปลนเฮ็ดจังไดมันสิใหญ่เฮ็ดจังไดมันสิหมากใหญ่เฮ็ดจังไดหมากสิหมากดกเฮ็ดจังไดมันสิได้ อยู่ได้กินเฮ็ดจังไดสิได้ทาน นำเข้าไปเลยเพราะหยัง มันสิงามให้คนเฮามีความสุขได้ต่อไปภายภาคหน้า ในปัจจุบันนี้นะนั่นคือผู้ใดทำเพียรเฮ็ดให้มันงามได้บุญก็สิงามบัดนี้ นั่นคือจังเฮ็ดมานี่ล่ะอ้าวว่าบุญหยังก็ไปเฮ็ดนี่ล่ะผลบุญมันก็จังซี่นะทั้งโลกมันก็อาศัยบุญอาศัยความเพียรตัวนี้ไปนำคือกัน มันก็เลยงามคู่กันไปทั้งโลกทรัพย์ทั้งนอกก็งามทรัพย์ทั้งในก็งามบัดนี้นี่ล่ะคือ คนเฮ็ดบ่เซา นะทั้งทานก็เฮ็ดบ่เซาทั้งไปวัดไปว่าทั้งเฮ็ดไทยนั่นก็เฮ็ดบ่เซาคือกัน งามผู้นั้นงามผู้นั้นเพิ่มผู้นั้นยอดหลายผู้นั้นเติม ปีนี้ยอดตั้งนี้ปีหน้ายอดอีกไปเสียหน้ายอดมันก็บ่หดเขาจะเถื่อบ่หยุดเลยเพราะหยังเพราะนี่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอยู่เลยหดน้ำอยู่เลย ดูแลรักษาบุญของเจ้าของอยู่เลยผู้นั้นมันก็ สามารถที่ หาได้อยู่ได้เย็นได้ความสุขได้ต่อไปแต่อาศัยสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนั่น นะได้เข่าเด้ได้ขายเข่า นะเฮ็ดหน้าก็เบิ่งเดี๋ยวล่ะผู้บ่เฮ็ดก็หน้าหกจังซี่ติล่ะกระแทกก็หก เบิดติล่ะผู้เฮ็ดโอ้ยงามผู้ก็ดูเขาขยันเห็นบ่บุญคือกันเฮาก็เฮ็ดบุญบัดผู้ดูผู้ขยันเฮ็ดบุญก็ไปเรื่อยๆเฮ็ดอยู่เสมอซุเว้นเฮาก็เฮ็ด ผิดเฮ็ดถูกแน่มาเฮ็ดบุญนำแน่ ของโลกมันทำโลกมันก็สั่นเนาะอยู่ในโลก ก็เลยเฮาตั้งแต่ว่ามื้อนี้เฮามาต่อบุญไว้ นะเฮาสิไปไสมาไสดิเก็บสิไสสิตายก็ตามมันบ่ได้เฮาเฮ็ดบุญไว้ นะโรคภัยไข้เจ็บของกันหยังก็ตามสร้างมันเฮาต้องเฮ็ดให้ได้ นะหลีกเอาบุญเนี่ยสิช่วยให้เฮาเฮ็ดมีความสุขได้ในปัจจุบันและภพหน้าเมื่อเฮาตายไปแล้วว่าซั่นนะเฮาต้องเอาส่วนนี้ไป ไปนำแต่ส่วนบุญนี่ ส่วนที่เฮาเฮ็ดไว้หาไว้นี่มันก็เฮ็ดเอาไปนำบ่ได้จังได๋ก็บ่ได้สิเอาหยังก็บ่ได้ จังซั่นเฮาก็มาเฮ็ดมาทำเอาก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนมาร่วมกัน นะญาติพี่น้องหรือว่าบ่เป็นพี่น้องทั้งธรรมเฮาก็มาร่วมกันรักษาศีลรักษาทานรักษาภาวนามีความสุขความเจริญปรารถนาอันใดก็ให้สมปรารถนามีอายุวรรณะสุขังพลังธนสารสมบัติพระนิพพานทุกท่านทุกคนเทอญ รับพร
Bodhisattva Gambhiram Prajna Paramita Charyam Charamano Vyavalokitisma.